กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้าน
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านปรือคันตะวันออก หมู่ที่ห้า ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านปรือคันตะวันออกหมู่ที่ห้า ตำบลปรือใหญ่ โดยละเอียด เชิญท่านรับชมจากวิดีทัศน์ครับ
ปรือคัน แดนป่าแรดเก่า ชนเผ่ากุยถิ่นไทย ร่ำรวยน้ำใจ ผ้าไหมสวยงาม วัฒนธรรมโดดเด่น เน้นความสามัคคี บ้านปรือคันตะวันออก หมู่ที่ห้า ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง และมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก จนสามารถแยกหมู่บ้านออกเป็นสี่หมู่บ้าน คือหมู่ที่เก้า บ้านคลองลำเจียก หมู่ที่สิบสี่ บ้านปรือคันใต้ หมู่ที่สิบห้า บ้านบางกระวาน และหมู่ที่สิบเก้า บ้านหนองสิม สภาพพื้นที่บ้านปรือคันตะวันออก เป็นพื้นที่ราบสลับกับที่ดอน เหมาะสำหรับปลูกข้าว และพืชสวน พืชไร่ สามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง เนื่องจากมีคลองส่งชลประทานจากอ่างเก็บน้ำห้วยศาลา มีแหล่งน้ำธรรมชาติ คือห้วยปรือคัน ห้วยศาลา และหนองกุดสันดัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือทำการเกษตร และมีอาชีพเสริมคือเลี้ยงสัตว์ รับจ้างทั่วไป ทอผ้า แปรรูปอาหาร มีประชากรทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหก คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ครัวเรือน วิสัยทัศน์บ้านปรือคันตะวันออก สร้างสรรค์สังคม ชุมชนสามัคคี สืบสานประเพณี สร้างคนดีเพื่อปรือคัน การดำเนินงานของคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป โดยอาศัยกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านในการขับเคลื่อนและพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้เกิดการแบ่งงานออกเป็นเจ็ดด้านดังต่อไปนี้ ด้านอำนวยการ คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ได้ดำเนินการจัดประชุมทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง โดยนำเอาข้อราชการที่ได้รับจากอำเภอ และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการหมู่บ้านก่อน แล้วนำข้อราชการมาประชุมร่วมกับราษฎรในหมู่บ้าน สอง จัดเก็บข้อมูลและลงทะเบียนทรัพย์สินของหมู่บ้านให้เป็นระเบียบ เป็นหมวดหมู่ สาม ประชาสัมพันธ์และติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านในด้านต่างๆและบันทึกผลการดำเนินงานรายงานส่งอำเภอทุกเดือน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป ได้ดำเนินงานจากการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับผู้ประสานพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติดหรือ ยี่สิบห้า ตาสับปะรดเพื่อให้มีการเฝ้าระวังและติดตามเรื่องยาเสพติดโดยแบ่งผู้ประสานพลังแผ่นดินเป็นหนึ่งคนสำหรับดูแลครัวเรือนห้าครัวเรือน ส่งเสริมและป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้าน เช่น สนับสนุนการกีฬาแก่เด็กและเยาวชน การให้ความรู้แก่เยาวชนและมีการดำเนินงานที่เข้มแข็งเป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดจนได้รับกองทุน แม่ของแผ่นดิน ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน แปดพัน บาท จัดกิจกรรมระดมทุนต่อยอดเงิน แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป ได้ดำเนินการจัดประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการแก้ไขปัญหา และวางแผนการพัฒนาก่อนที่จะนำเข้าที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อร่วมกันพิจารณากำหนดเป็นแผนพัฒนาหมู่บ้านประจำปี ปัญหาใดที่ชาวบ้านสามารถแก้ไขเองได้ ก็จะดำเนินการแก้ไขเอง เช่น การทำรั้ว ปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อม ความสะอาดภายในหมู่บ้าน การทำอาชีพเสริมรายได้ การแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน เป็นต้น ส่วนปัญหาใดที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหากันเองได้ จะนำแผนพัฒนาเสนอต่อองค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานทางอำเภอ ก่อนที่จะนำเสนอแผนพัฒนาในด้านต่างๆ ทุกครั้งจะมีการประชุมทบทวน ปรับปรุงแผนพัฒนาให้เป็นปัจจุบันทุกปี ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป ดำเนินการสนับสนุนและผลักดันให้เกิดกลุ่มอาชีพ เช่น จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย กลุ่มวิสาหกิจไม้ผล กลุ่มยางพารา กลุ่มทอผ้าไหม เพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ส่งเสริมให้ชาวบ้านดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาขยายผลในหมู่บ้าน เช่น ผักสวนครัว รั้วกินได้ ได้ส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้งหลังการเก็บเกี่ยว เช่น การผลิตมะม่วงนอกฤดู และส่งไปจำหน่ายที่ประเทศเวียดนาม สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนประมาณปีละ สามล้านห้าแสนบาท เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต หมู่บ้านจึงได้จัดตั้งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ กข หนึ่งศูนย์ห้า เพื่อใช้ในชุมชนและจำหน่าย กลุ่มนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณ หนึ่งล้านบาท แต่เกษตรกรในชุมชนยังประสบปัญหาในเรื่องของราคาต้นทุนในการผลิต เช่น ปุ๋ยราคาแพง จึงได้ดำเนินการขยายผลเพื่อเป็นการต่อยอดโครงการ และลดต้นทุนในการผลิตลงอีก ชุมชนจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาโครงการนาแปลงใหญ่มาปรับใช้ในชุมชน ซึ่งเป็นการเน้นการดำเนินงานในลักษณะการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยหลายๆราย โดยการวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ที่สำคัญคือเกษตรกรยังคงเป็นเจ้าของพื้นที่และดำเนินการผลิตเองอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองของเกษตรกรตลอดกระบวนการผลิต ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อปป ดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ดำเนินงานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานกันเอง เช่น ด้านส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชน การควบคุมป้องกันโรคระบาด เช่น โรคไข้เลือดออก โรคฉี่หนู กิจกรรมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุ และได้เสนอโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล สนับสนุนจัดทำโครงการ ปรับภูมิทัศน์สร้างรั้วภายในหมู่บ้าน งบประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท มีการจัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านให้สวยงาม เช่น มีการปลูกไม้ยืนต้น ไม้ประดับ ภายในหมู่บ้าน จัดบ้านเรือนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีป้ายบอกชื่อหมู่บ้าน หรือบอกทางเข้าหมู่บ้าน และการดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐ หมู่บ้านละ สองแสน บาท บ้านปรือคันตะวันออกได้จัดประชุมประชาคม เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการดำเนินโครงการ และมีมติที่ประชุมเสนอโครงการปรับปรุงศาลาประชาคม ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม คณะกรรมการหมู่บ้านได้ดำเนินงานส่งเสริม สนับสนุน ผลักดันในด้านการศึกษา โดยให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาประจำหมู่บ้าน คือโรงเรียนบ้านปรือคัน ในการระดมทุนเพื่อก่อสร้างอาคารห้องสมุด โดยไม่ต้องใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด การสนับสนุนด้านศาสนา ตลอดจนประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น การอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน ได้จัดกิจกรรมสัมพันธ์ พาลูกหลานเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในช่วงเข้าพรรษา สนับสนุนการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านสวัสดิการและสังคม คณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือราษฎรในชุมชน โดยการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจศพสงเคราะห์หมู่บ้าน ศพละ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท นอกจากนี้ หมู่บ้านยังได้ให้บริการแหล่งเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กองทุนเงินล้าน มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้า คน มีเงินทุนหมุนเวียน สามล้านเก้าแสนสามหมื่น แปดร้อยสามสิบ บาท มีเงินสมทบกองทุนและประกันความเสี่ยง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปล่อยกู้ให้กับสมาชิก สามล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มีเงินออม สองแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ บาท และยังมีเงินเหลือในบัญชี สองแสนหนึ่งหมื่น บาท กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มียอดเงินออม สามแสนห้าหมื่น บาท ปล่อยกู้ให้สมาชิก สามสิบเก้า ราย กลุ่มกขคจ หรือโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีสมาชิก ห้าสิบ คน มีเงินทุน สองแสนแปดหมื่น บาท ปล่อยกู้ให้สมาชิก สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท เงินทุนสะสม สองพัน บาท เงินในบัญชี สองพัน บาท การดำเนินงานของคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป บ้านปรือคันตะวันออก ประสบความสำเร็จได้ด้วยอาศัยหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน และถือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา โดยอาศัยกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านในการขับเคลื่อน เพื่อเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ให้กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนมี หนี้หมด แบบพอเพียง และมีความยั่งยืนตลอดไป